สวัสดีค่ะ หลายวันก่อนนะคะ มีคนเอาหอมแดงมาให้ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ทานไม่ทันเลย แต่เรามีวิธีนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาขึ้นรา และก็เน่าเสียแน่นอนค่ะ มาชมวิธีของ sarathai กันนะคะ เริ่มด้วยขั้นตอนแรกค่ะ คือการเตรียมหัวหอมแดงนะคะ ให้พร้อมค่ะ ด้วยการเลือกหัวหอมแดงที่ไม่เสียนะคะ แล้วก็นำมาปอกเปลือกด้านนอกออกบ้างเล็กน้อย เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเน่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วทำการตัดจุกออกเล็กน้อย จากนั้นก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการเตรียมดินร่วนค่ะ ใส่ลงไปในกระถางปลูก ในคลิปนี้นะคะ sarathai ใช้ภาชนะรีไซเคิลค่ะ เช่นใช้กล่องพลาสติกค่ะ เจาะรูนะคะ คือเวลาสั่งอาหารมาทานนะคะ เมื่อทานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็นำกล่องมาใช้ประโยชน์ต่อได้อีกค่ะ เพื่อเป็นการประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยค่ะ เมื่อเตรียมดินลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำหัวหอมที่เราเตรียมไว้ลงมาปลูกกันเลยค่ะ ปลูกให้เต็มกระถางเลยนะคะ หลังจากที่เรานำหอมแดงลงไปปลูกแล้วนะคะ ผ่านไปไม่กี่วันค่ะ ได้ทานแน่นอนค่ะ ต้นหอมที่สดสะอาดปลอดภัย อร่อยด้วยนะคะ ให้ต้นเขาโตยาวสักประมาณหนึ่งฝ่ามือก็ได้นะคะ แล้วเราก็สามารถเด็ดเขาทานหรือว่าปรุงใส่อาหารได้แล้วค่ะ ยิ่งอ่อนๆยิ่งอร่อยค่ะ ครั้งก่อนปลูกได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ หอมแดงที่เตรียมมาหมดซะงั้นค่ะ วันนี้เลยมาทำการปลูกเพิ่มให้เต็มกระถางเลยนะคะ พยายามวางหัวหอมให้ชิดๆกันหน่อยนะคะ เวลางอกเป็นต้นหอมขึ้นมาเขาจะสวยงามค่ะ วิธีปลูกง่ายๆค่ะ แค่นำหัวหอมแดงนะคะ มาวางลงบนดิน กดลงไปเล็กน้อย นำส่วนที่เป็นรากนะคะ วางลงไปบนดินนะ อย่าวางสลับนะคะ แค่นี้ก็กลายเป็นต้นหอมที่แสนจะอร่อยแล้วค่ะ คุณลุงคุณป้า เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆนะคะ ที่พักอยู่ที่หอพักค่ะ แบบไม่ค่อยมีพื้นที่มากนัก ก็ลองใช้วิธีปลูกต้นหอมแบบนี้ก็ได้นะคะ ไว้สำหรับใส่ไข่เจียว ไข่ตุ๋น หรือว่าจะใช้รับประทานสดๆก็อร่อยค่ะ แก้หวัดดีด้วยนะคะ ทานแล้วจะรู้สึกโล่ง หายใจหายคอสะดวก หากกลัวเรื่องมีกลิ่น ก็ให้รับประทานมะเขือเปราะตามก็ได้ค่ะ ส่วนวิธีการเลี้ยงดูนะคะ ช่วงปลูกใหม่ๆ เราก็ขยันรดน้ำให้เขาทุกวันนะคะ วันละครั้ง แต่พอเห็นเป็นต้นหอมโตแล้วใช่ไหมคะ ก็ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ค่ะ ให้สังเกตดูหน้าดินก็ได้ค่ะ พอหน้าดินใกล้จะแห้งก็รดให้เขาก็ได้นะคะ เลี้ยงง่ายๆค่ะ ท่านผู้ชมคะ เผลอแป๊บเดียวค่ะ ยี่สิบกว่าวันแล้วค่ะ หูมันยาวจนต้องใช้เชือกมัดเลยนะคะ ไม่มีเวลาค่ะ พอดีติดธุระนะคะ ช่วงนี้วันนี้มาเห็นค่ะ ก็เลยถือโอกาสเลยค่ะ ตัดเสียเลย เพราะว่าพรุ่งนี้คิดว่าจะใส่ไข่เจียวหมูสับนะคะ ไข่เจียวหมูสับใส่ต้นหอม ทานคู่กับแกงส้มค่ะ น่าจะอร่อยนะคะ เพราะว่าสดกรอบมาก ช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดด้วยนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ต้นหอมเนี่ยก็ช่วยเรื่องหวัดได้นะคะ ตัดไปแล้วหากทานไม่หมดในวันเดียว ก็นำไปใส่ในขวดพลาสติกแล้วแช่ตู้เย็น หรือว่าห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือว่าใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ